ไหนเช็ดน้ำตาก่อน <laughs> แต่เก่งเก่งเก่งมากเก่งจริง อ่ะ เกดจ๋าหลังรับตำแหน่งเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจไม่หาย รู้สึกว่าแบบเราประสบความสำเร็จอย่างมาก
อืม
เราสู้จากเด็กที่ไม่มีอะไรเลย จากคนที่ไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็สู้จนถึงวันนี้
อืม
รู้สึกว่าเราหวังถึงวงใหญ่นะ
อืม
แต่การที่เราได้มายืน
เออ
top ห้ามันเกินคาด
อืม
มาก ๆ เลยในความรู้สึกค่ะ
อืม รู้สึกยังไงบ้างเพราะพี่ณวัฒน์เองก็คือชมเราไม่ขาดปากเลยกับการเป็นแบบสาวน้อยมหัศจรรย์เลย
ก็ดีใจที่พี่ณวัฒน์เห็น แล้วก็ทุกคนเห็นถึงความพยายามของหนู
เออ
หนูเชื่อมาตลอดคำว่าพยายามไม่เคยทรยศใคร แล้วหนูก็ทำมันได้
อืม
หนูดีใจจริงๆค่ะ
อืม แล้วพอวันนี้เราทำสำเร็จแล้ว มันเหมือนเราได้ลบคำสบประมาทของใครหลาย ๆ คนรวมถึงทลายกำแพงของตัวเราด้วย เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจที่เรากล้าเอาชนะความกลัว
อืม
ดีใจที่กล้าเอาชนะคำสบประมาทคำดูหมิ่นดูถูกจากคนรอบข้างหรือคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตเรา
อืม อืม อืม
ก็ดีใจที่เห็นคุณค่าในตัวเองมากกว่าการที่จะให้ค่าคำพูดของใคร
อืม แล้วยังไงพอหลังจากรับรางวัลไปเนี่ยเอาจริงๆเราเป็นคนหนึ่งที่แฟนนางงามเชียร์แล้วก็ชื่นชม แล้วก็ไม่มีใครค้านเลยในในตำแหน่งที่เราได้รับ
ค่ะ ก็ดีใจขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่เอ่อเห็นถึงความพยายามของหนู
อืม
ดีใจเห็นถึงความสามารถแล้วก็ศักยภาพของหนู ถึงแม้วันนี้หนูอยู่ top ห้าคือคือมันเกินเกินจริงแล้ว แต่ว่าหนูจะมาอีก หนูอยากได้มงทอง
เออ
หนูอยากไปฟาดกับลาติน
เออ
ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ
แต่หลายคนเขาก็มองว่ายังไงปีเนี้ยเกดต้องได้ส่งออกแน่นอน อันเนี้ยเราความพร้อมแค่ไหนหรือว่าเรายังจะต้องมีอะไรที่ไปปรับปรุงหรือเพิ่มเติมไหม
เอาตรงไม่กลัวอะไรแล้ว แต่ว่าพยายามพูดเรื่องภาษาจริงๆก็พูดภาษาได้คุยรู้เรื่อง
อืม อ่า
แต่ว่ายังอยากจะให้มันเก่งกว่านี้ ถ้าถ้ามันได้เยอะกว่านี้มันยิ่งดี ดังนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องที่ต้องปรับปรุงคือเรื่องภาษาใช่แค่นั้น
อืม อืม เราไม่กดดัน พร้อมลุย
ไม่กลัวอะไรเลยค่ะ พร้อม
พร้อมฟาด
พร้อมฟาดค่ะ
เออ อ่ะแล้วหลังจากนี้เรามองตัวเองไว้ว่ายังไงบ้างกับการที่แบบว่าเราจะต้องดำรงตำแหน่งครองตำแหน่งอีกหนึ่งปี
ก็จะพูดเลยว่าจะทำงานในองค์กรอย่างเต็มที่สุดความสามารถที่สุดของหนู
อืม
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาองค์กร ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้องค์กรนี้มีรายได้ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
อืม แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปอยู่บ้านร่วมกัน เรากังวลหรือกดดันหรือจะต้องเตรียมตัวยังไงเป็นพิเศษไหมเกด
ไม่ค่ะพี่ๆทุกคนน่ารักจริงๆพี่ๆทุกคนน่ารักไม่เคยว่าไม่เคยอะไรแต่แบบเตือนในฐานะพี่น้องอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งดีใจที่พี่ๆทุกคนน่ารักค่ะไม่ไม่มีอะไรต้อง
อืม อืม ก็คือพร้อม
พร้อม
เพราะว่ายังไงเห็นพี่ณวัฒน์บอกว่าการเข้าบ้านครั้งเนี้ยมันก็จะไม่ใช่เข้าบ้านแบบธรรมดาแต่ว่ามันจะต้องมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นมี challenge อะไรแบบให้นางงามทำตลอดเวลา
หนูคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าบางทีแล้วนางงามบางปี
อืม
บางคนอาจจะแบบไม่มีกระแสไม่มีแสงที่เท่ากัน
อืม
ดังนั้นการที่เรามี challenge ทำให้หลาย ๆ คนได้ ได้แสงได้กระแสที่เท่ากัน นอกเหนือจากงานที่ได้รับ
อืม อืม
ซึ่งซึ่งหนูเองหนูยังไม่ไม่รู้เลยว่าหนูจะได้มีงานเข้ามาไหมพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งการทำ
อืม
challenge แบบเนี้ยหนูคิดว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ
อืม เกดรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วมันแบบ <tsk> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเรามาเกินความคาดหมายด้วยนะ เพราะจากตอนแรกคนอาจจะยังไม่ได้มองว่าเราเป็นตัวเต็งแต่เราแบบสามารถทะลุมาเบียดห้าได้เลยอย่างเงี้ย
ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆ รู้สึกว่าความพยายามที่ทำมาทั้งหมดมันมันไม่สูญเปล่า
อืม
แล้วเราก็ได้ทำตามความฝัน ได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองรัก ได้มาอยู่ในร่วมกับองค์กรมิสแกรนด์
อืม
องค์กรที่ทุกคนใฝ่ฝันและหนูก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งหนูอยากจะดูแลตัวเองดูแลครอบครัวให้ได้ก็ดีใจที่พี่ณวัฒน์เมตตาหนูค่ะ
อืม แล้วเงินรางวัลที่ได้นี่จะเตรียมไปให้ทางคุณพ่อทางที่บ้านไหมหรืออะไรยังไง
ให้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็คือพูดตรงว่าหนูมาที่นี่หนูไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายอะไรเองเลยสักบาทหนึ่ง
อืม
พี่เลี้ยงออกให้หมดหนูก็จะตอบแทนพี่เขา
อืม แล้วนี่ได้มีการโทรคุยกับคุณพ่อคุณแม่บ้างยัง
อ๋อค่ะ
เรียบร้อยแล้ว ที่บ้านว่าไงบ้าง
ค่ะ
กับความสำเร็จของเรา
แม่ก็ดีใจด้วยค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เอออ่ะสุดท้ายอยากให้เกดช่วยฝากหน่อยสำหรับด้อมเราหรือว่าใครที่อยากจะติดตามผลงานเรา
ฝากพี่ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ เกดสู้มากๆเลยค่ะ อยากให้เล็งเห็นถึงพัฒนาการของหนูนะคะ บอกเลยว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในองค์กรมิสแกรนด์แล้วก็จะร่วมทำงานอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็จะเป็นคนหนึ่งที่เป็นเยาวชน เป็นคนที่มีคุณภาพของมิสแกรนด์ต่อไปค่ะ
อยากฝากอะไรถึงใครหรือขอบคุณใครเป็นพิเศษไหม
อยากขอบคุณเพื่อน ขอบคุณพี่เลี้ยง ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ช่วยส่งหนูมาจนถึงวันนี้ ขอบคุณจริงๆนะคะ หนูจะเป็นเด็กที่เข้มแข็ง หนูจะเป็นนางงามที่ดี แล้วก็จะเป็นคนที่มีคุณค่าของประเทศอีกคนนึงค่ะ
ไม่เอาไม่หรออ่ะโอเค
สวยพอแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สู้ๆสำเร็จแล้วลูกก้าวมาหนึ่ง step แล้ว เก่งแล้ว แค่นี้เก่งแล้ว อ่ะ insert หน่อย insert หน่อย